นี่นะครับ ดูนะครับ การที่เราจะพันลวดใหญ่ให้มันแน่นได้เนี่ยนะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นลวดเบอร์สิบนะครับ ขนาด สามจุดสอง มิล นะ อันนี้คือคือเผาไปแล้วแหละนะฮะอันนี้อันนี้ก็จับจับมาให้ดูเฉยๆว่า ใช้อะไรเผานะผมก็ใช้เนี่ยครับปืน ปืนหัวแก๊สเผาเนี่ยนะ หัวแก๊สเผา นะ ก็ความจริงก็ใช้สอง สองหัวนะครับ แต่คราวนี้อีกมือหนึ่งมันจับโทรศัพท์ไงก็เลยใช้หัวเดียว นะครับมันต้องเผาก่อนอ่ะเพื่อให้ลวดนิ่มครับมันถึงจะพันได้นะครับ เดี๋ยวพอพันเสร็จปั๊บนะได้ไปรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องเผาอีกอีกรอบหนึ่ง นะครับให้มันนิ่มแล้วก็ พันใหม่นะครับเพื่อให้ลวดแน่นขึ้นนะเนี่ย อันนี้ก็จะทำเป็นขนาดวงแหวนยาวสามคิวบิตนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นนะฮะ ยิ่งลวดใหญ่มันต้นทุนมันสูงครับต้นทุนในเรื่องของการใช้แก๊สมันจะสูงมันจะไม่เหมือนพวกลวดเล็กๆนะ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ นะครับอ่าอันนี้เราหมุนมารอบนึงแล้วนะจากที่เราเผานะครับ อันนี้เราก็ต้องมาเผาอีกนะครับ อืม เผาอีกให้มันแดงอีกนะครับ แล้วก็หมุนใหม่ นะ อ่าเดี๋ยวคงต้องใช้สองหัวนะครับ อันนี้คลิปนี้ปิดไปก่อน อันนี้หลังจากที่เราเผาแล้วนะครับนะเผาไปอีกรอบนึงแล้วอ่าคราวนี้ เราจะต้องมาตัดตรงนี้ออกนะครับตัดว่าทำไมถึงตัดเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวจุดที่มัน อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแหลมอะนะครับ มันจะอ่อนนะครับตรงจุดเนี้ยมันจะอ่อน พอเวลาเราหมุนพันไปเนี่ยมันจะขาดครับ เพราะฉะนั้นเราตัดออก คือแทนที่มันจะแน่นฮะลวดจะแน่นสัก คือแทนที่ลวดมันจะแน่นนะครับมันจะขาดซะก่อนนะครับเพราะตรงนี้มันอ่อนแอเป็นจุดที่อ่อนแอ นะครับ อ่ะ นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็มาพันนะครับ คราวนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วในการพันนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะได้เกลียวประมาณนี้นะครับเห็นไหม เบอร์สิบนะครับนะลวด สามจุดสอง มิลนะครับอันนี้คือแน่น แน่นสุดได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาแน่นกว่านี้อีกก็ ก็พอหมุนพอหมุนได้ไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าผมต้องใช้ไอ้เส้นนี้มัน อ่าสามคิวบิตเนาะเส้นมันยาวแล้วถ้ามันขาดกลางเมื่อไหร่นี่คืองานงอกเลยนะ มันไม่เหลือมันไม่เหลือเส้นไอ้นี่แล้วครับ เส้นให้ทำใหม่นะครับ ก็เนี่ยก็กล่าวไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ยเกลียวแน่นนะเกลียวแน่นสำหรับ สามจุดสอง นะถ้าเป็นไอ้พวกลวดเล็กๆมันก็อีกเรื่องนึงนะครับ นะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ครับหลังจากที่เรานะฮะเผาเสร็จพันลวดเสร็จแล้วนะฮะอันนี้อยู่ในขั้นตอนคือเราตัดวัดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นใช้ประมาณคิวบิตครึ่งนะครับของคลื่นหนึ่งแปดแปดเนาะอืม คราวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราจะเผานะ เราจะเผาให้อ่อนนะครับจะเป็นขั้นตอนก่อนที่เราจะไปเชื่อมทำวงแหวนนะครับเผาให้อ่อนนะแล้วก็โรยฟักนะครับ ด้วยนะครับเพื่อทำ สีไฟนะ ก็สีไฟต้องต้องใช้ความร้อนสูงนะครับ มาติดตามกันต่อไป อ่ะครับคราวนี้หลังจากที่เราทำการเผาลวดนะครับนะ อ่านี่เผาลวดแล้วนะครับเราตอนนี้เราจะมาเชื่อมนะครับ แล้วก็ไอ้สีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเนี่ยที่มันต่างกันเห็นไหม สีไฟนะครับมันก็เกิดจากการที่เราเอาเผาลวดให้แดงร้อนฉานแล้วก็เอาฟักเนี่ยโรยนะครับมันจะกลายเป็น เกิดความสะอาดขึ้นแต่อาจจะมีเขม่าหน่อยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะ มาขัดทีหลังนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ ในการเชื่อมให้เป็นแหวนนะครับแล้วก็ไปขัดทำความสะอาดนะครับ นะให้ให้มันสะอาดเพราะว่า เทนสลิงเนี่ยมีเขม่าเนี่ยมันมันไม่ดีนะครับพี่แอมเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับมันจะ เป็นเป็นเป็นส่งผลไม่ดีครับก็คือมันจะคันด้วยแหละอะไรด้วยแหละเวลาผู้คนเอาไปใช้งานนะครับถ้าเป็น ถ้ามีถ้ามีผงเขม่านะอ่านะครับ ก็นะเนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณขนาดนี้นะครับถ้าจะคิดดูว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาที่เผาลวดนะครับมาเนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับแก๊สเนี่ยหมด น่าจะหมดไปกระป๋องหนึ่งแล้ว นะครับเนี่ยแค่ทำแค่นี้นะฮะ เห็นไหมครับการที่จะทำแหวนให้มันเกลียวลวดแน่นเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทุนน้อยๆนะครับ มันทั้งเปลืองแก๊สนะครับไหนจะเปลือง เปลืองลวดด้วยนะเพราะเพราะมันจะต้องมีส่วนที่ตัดออกด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกเห็นไหม ส่วนที่ตัดออกก็มีอีกนะครับ อืม อ่ะโอเค นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่สร้างมานะครับ ก็ นะขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่มาชมกันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับพบพลังงานดีๆในทุกๆวันครับสวัสดีครับ